แฟนๆช็อก คู่รัก แอล จี บี ที คนดังของไทยประกาศเลิกฟ้าผ่าค่ะ เล่นเอาแฟนคลับช็อกไปตามๆกันเมื่อล่าสุดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกแปด คู่รัก แอล จี บี ที คิว คนดังในตำนานอย่าง หมอโบ๊ท ณัฐพงษ์และนิวเยียร์ กิติวัฒน์ ได้ออกมาประกาศเลิกกันเป็นที่เรียบร้อย มีการปิดฉากรัก สิบสอง ปีหลังเพิ่งขอแต่งงานกันไปเมื่อช่วงเดือนมิถุนายนปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดยนิวเยียร์ กิติวัฒน์ได้ออกมาโพสต์ประกาศเลิกรากับหมอโบ๊ท ณัฐพงษ์ผ่านทางทวิตเตอร์ส่วนตัว พร้อมเผยรับผิดแต่เพียงผู้เดียว อีกทั้งยังขอขอบคุณทุกการ support จากอดีตแฟนหนุ่มด้วย ได้กล่าวบอกว่า สวัสดีครับ นิวเยียร์นะครับ เยียขอมาประกาศเรื่องราวความสัมพันธ์ของระหว่างเยียกับพี่โบ๊ท ในตอนนี้เราได้ยุติความสัมพันธ์ของเรามาเป็นเวลาสองเดือนแล้ว ซึ่งสาเหตุนั้นมาจากตัวยิวเอง ซึ่งผิดข้อตกลงสำคัญที่เคยร่วมกันไว้ รวมไปถึงปัญหาอื่นๆด้วย เราเลยตกลงแยกย้ายกันไปใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการครับ ส่วนความสัมพันธ์ของระหว่างเราสองคนในตอนนี้เป็นพี่น้องที่ดีต่อกันและกัน ขอขอบคุณทุกคนที่คอย support คู่เรามาโดยตลอด รวมถึงขอโทษที่ทำให้ผิดหวัง ขอบคุณครับ ขอโทษพี่โบ๊ทอีกครั้งจากใจจริง นิวเยียร์ยอมรับผิดเรื่องนี้แต่เพียงผู้เดียวครับ